ยอมา มันไปแล้วรถ มาเลิกแค่นั้น
ก็เอาเปล่าเอาน้องที่หล่ะเลิกเลิกอยู่หันละ นั่น
น้องมาเล่นสถิตมาดินี่กระเป๋า
ระวังล้มนะ ตรงนี้ใสมากเลย แต่ห้ามมานะ พี่จีนพาน้องเล่นอยู่ตรงนั้น
อุ้ยตะไคร่น้ำเต็มเลย จีน
เกิดเต็มหมวกเล่นโป้ได้ปะ
รออย่ามามันลึก ตอนนี้มันเลิกเนี่ยอย่ามาไปไปมันลึก
มันเลิกแห้ง
ตรงไหนล่ะที่มันเลิกแหง มานั่งนี่ละ
น้องสิเมินนะนั่นซัว
เขาลงตรงไหนวะ
นั่นนั่น
รอมา เดินมาเร็ว น้ำแห้งอีหลี
มาหาบยายแน่
ตอนเกิบกันครับเดินลงมาครับ
ไปทางไหนล่ะคะ อย่าเดินไปตรงนู้นค่ะ
น้ำค่ะ ถอดเกิบก่อนนะครับ น้ำมันดีนะครับ
อุ้ยน้ำแบบแห้งเลย โอ้ยเย็นสดสดโอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นขาได้ขาได้
โอ้ยอย่าไปไปเล่น
เออตรงนั้นแหละเล่นตรงนั้นแหละลูกค่อยๆลง ค่อยๆลงไปเออเล่นตรงนั้นแหละเอาหมวกขึ้นดีๆหน่อยนะหมวกมันโปกตาน่ะ
เดี๋ยวมาเอามือมา
สองนิ้วหน่อย
ชูสองนิ้ว
สนุกไหมคะ
สนุกไหมฮะช่วยด้วย
การเท่ากันขยุ่มแบบ อันนี้เขา มันงาขยุ่มมันสีแดดบ่บางสีใหญ่สีงาขยุ่มมันสีแดดบ่
ปวดแดดเนี่ยครับ
เออ
ใจเย็นสบาย
หญินทำอะไรคะ โอ้ทุกคนมาดูกินนารีเล่นน้ำ กินนารีเล่นน้ำ ทุกคนเคยเห็นไหม
ว้าย
ว้าว กินนารีสองตัว
นาลีใหญ่มาแล้ว
โอ้ต้องบอกว่าสององค์สิ เอา กะหันกับสาหันจะเป็นอย่างง่ายเอา
ว่ามันจังไรต้องไปหุ่นน่ะ
เอา
สาดใจ
สาดโนดมันกับไปเก่าแล้วมันสิเปียกก่อยนั่งอยู่นี่
นี่นี่นี่ยายจะสระผมให้ดูนี่ ยายจะสระผม
โห สวยงามมากเลย โอ้โห
ยายเพิ่นม่วน ยายเพิ่นม่วนเพิ่น
สวยงามมากเลย
ถ้าอยากให้สวยใช้เฮดเอ็นชแนลนะคะ
ยังไม่หมดเลย <laughs>
มาโทษไหน มาซอยข่อย เพิ่นมาซอยโอเคละบ่เพิ่นว่า
เห็นว่าเดี๋ยวถุงนี่นะถุงวะ
ฮะ
เดี๋ยวกิน
นี่ตามานั่งนี่จึงโฮมนี่
สลายหันนะ เออเดี๋ยวมามา
ว้าว
นี่มานั่งเห็นจึงโฮมเตือนนึงนี่
ไปไม่ไม่ไม่ นี่ตะหมอนมาซ่อมมังนี่มาซ่อมมังนี่นี่
น่ะมองหันจังผม
นี่มาซ่อมมังน้ำข่อยนี่ นี่แน่เหลือนี่ หอมหอมนี่เย็นเย็นนี่
พี่นัดตามขึ้นไปว่าอยู่ข้อเขาผมบอก เออ อยากลงน้ำมันไปว่าอยู่ข้อพอผลเอ้า มามาลงมาแล้ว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 
หนาวเด้อบาดดีสั้นก็กอกล่ะ
อาทิตย์โดดที่มาใส่นี่นะ ก่อนยังไงแล้วใส่ยาก่อนเย็น ก่อนยังไงแล้วยาก่อนหน่อยนะ
น้ำเข้าหู ยังอีกล่ะ
โอ้ย ใส่ตะเสียไม่บอกเอียนนี่ โอ้พี่ยังเก็บเก่งเลย เอาถุงมาเยอะแน่จะจะใส่ยัน
เรานอน
โอ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
มันมีแต่ทรายเอาเราก่อน ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า
เออเก่งจริงเลย
Come on come on ตา
Come on
come on
Come on Come on
อ่า น้องลงน้องลงน้ำเลย เอาบอกเอาบอกให้ยายก้อยถ่ายวิดีโอให้หน่อย
ฝรั่ง
ยายก้อยให้แม่ก้อยสัมภาษณ์แม่เรียนดูก่อน ยังไงยายนะเห็นไหมมันหินเหยียบหินเห็นไหมยายเห็นหิน ว้าว เรียน สายลงมาเอาหิน Come on come on บอก come on จ้ะ
โอ้ นักกีฬา
Come on Come on มันมา
ไปที่แหละไปที่แหละ ตาลงมาแล้วตาลงมาแล้ว
เดินดีๆ เดินดีๆนั่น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 จับไป
เห็นว่ายายจะ ไปจะมาเอา
จับไปนั่น
ไปดอก ทำไมยายอย่าด้วยเลย
มาเลย วาย เอ้ยหนาเงาข้างล่างว่าหนาไปเปียนั่น
ไปไปมาอีก ไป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 อีก
โอ้มอไซค์คันนั้นวิบากแง่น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 เลยวิบาก
ไปเงี้ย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 เลยเด้อ
เอาเบิ้งพี่กับเบิ้งมันนี่บึ้มบึ้มบึ้ม
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เอาหันหลังกลับ หันหลังกลับ เออปล่อยตัวเบาๆลงมาเลย
แรงเห็นด้วย
ปล่อยตัวเบาๆลงมาเลยปล่อยเลย
ไปท่วงเขาเจ้าโอนกันว่า
ปล่อยลงไปเลย ไม่ต้องจับอะไร ปล่อยลงไปเลย
ยังมาเล่นน้ำว่ะ
โว้ สู้สองเหนียวเลย
ไปไปไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีก ลาเนาะซุปเปอร์แมนมาแล้ว ซุปเปอร์แมนมาแล้ว
กินน้ำอีกว่ะ เห็นมากินน้ำแล้ววันนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เตรียมแซ่บแล้วนะม่วนนี่เนาะกินดูโล
วิ่งกันไปน้ำ เอาไปวิ่งนะ ไปไปกันกันแล้วกันแล้ว
พี่น้อง
แต่ยังมันไม่กินน้ำถังแล้วพวก
เยอะเยอะระวังตกนะเยอะนะ มวนนะมวน เยอะเยอะระวังตกนะอย่าอย่าแกหนักไปขึ้นไปขึ้นไปหนักไปไม่ไม่ ไอ้เร็วขึ้นไง
อย่ามา
ไอ้หนักไง ไม่ได้ไม่หยอกกันนะ
เออมันไม่หลวงอย่ามาไป
เอาไปที่ไหนน้องไปทางไหนเนี่ยเอาไปทางไหนหน่อยนั่นไหลลงไปหาไหลลงไปทางไหน กลับเข้ามา เร็ว
ได้ยินไหมยังครับ
ไม่เล่นก่อนมอง นั่งตรงนั้นแหละ นั่งนั่ง
พี่ยอสนุกไหม
ว้าว